สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับ Faii Jira วันนี้เราใส่ชุดม.ปลายมาแบบนี้ซึ่งไม่ใช่ชุดของเรานะทุกคนเราจะมาทำผมม.ปลายกันว่าทำทรงไหนได้บ้างนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเวลาเรากลับมาใส่ชุดม.ปลายทุกคนรู้สึกว่า มันสวยขึ้นเนาะอะไรเงี้ยทำทรงแรกเราอ่ะจะไม่เน้นไปทางถักเปียเพราะว่าบางคนอ่ะถักเปียเองไม่เป็นซึ่งฝ้ายก็แบบยังงูงูปลาปลาอยู่เลยถักเปียเองเงี้ยมันแบบ จะพยายามเป็นทรงผมที่เราสามารถทำได้เองนะวันนี้เราก็จะแบบว่าแหวกกลาง ก่อนเลยนะคะ แหวกกลางเสร็จแล้วก็แบ่งเป็นสองฝั่งนะนี่ แล้วก็ เริ่มจากฝั่งนี้เรามาจับมา ตรงนี้มาโดยเราจะเว้นตรงนี้ไว้นะจะไม่รวบไปทั้งหมดเพราะว่าถ้าเรารวบไปอย่างเงี้ยมันจะหัวเถอะใช่ไหมก็จับนี้สองฝั่งบิด สองครั้งก่อนอะ แล้วก็เห็นไหมบิด ข้างล่างนี่เอาผมจับผมมาหนึ่งช่อไปรวมกับ ข้างล่าง ไปรวมกับข้างล่างนี่นะแล้วก็บิด แล้วก็จับ นี่ จับเอานิ้วโป้งดันข้างล่างไว้มันจะได้ไม่หลุดเนี่ยนิ้วโป้งดัน จับข้างล่าง รวมกับข้างล่าง ทำแบบนี้ไปถึงปลายเลย พอมาถึงประมาณกกหูตรงนี้ใช่ไหม พยายามที่จะจับรวมไปเหลือแค่สองช่อเพราะว่าถ้ายาวไปกว่านี้มันจะย่นไง แล้วก็มัดรวมไปเลยนะ เลย มัดไปอย่างนี้ก่อนนะนี่เห็นไหม อย่างนี้ก็สวยแล้วตอนที่ฝ้ายเรียนนะมันยังแบบยังมีการแบบ พูดถึงว่าไม่ให้ทำผมกันอยู่บ้างในบางส่วน แต่สมัยนี้คือแบบ ทุกคนทำผมได้หลากหลายมากๆทางนี้มันก็เป็นทางที่ฝ้ายไม่ค่อยถนัดอ่ะมันก็จะสับสนนิดหนึ่ง คือฝ้ายก็จะเอามารวมกับฝั่งนี้ บิดบิดนิดนึงบิดก่อนมัดนะ แล้วก็ใช้ยางใหญ่อะมัดไปเลย แล้วเราค่อยมาแกะยางออกนะ อย่างนี้แกะยางออกก่อน แล้วก็จะได้แบบนี้เห็นไหมน่ารักแบบ อันนี้เราก็ดึงๆหน่อยจัดๆ มีแบบเราติดโบเลย ก็จะประมาณนี้แล้วก็ติดโบแบบโบผูกๆอ่ะก็จะน่ารักเลย ซึ่งทรงที่เราสามารถทำต่อจากทรงนี้ได้ก็คือ มัดรวบไปข้างหลัง นี่เราก็จะได้ทรงนี้เลย ก็จะได้แบบนี้สวยมากเลยอ่ะเราก็จะมาทำผมทรงแบบต่อไปก็คือจะมัดข้างหลัง แต่ว่าจะทำให้มันมีลูกเล่นนิดหนึ่งคือนี้ครึ่งหัวของเรา แล้วเราก็ มัดขึ้นไป ใครจะใส่กลางหรือใส่ข้างก็ได้นะ มัดครึ่งหัวแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเห็นปะ หลังจากนั้นก็จะถอยออกมา แล้วก็ยัดอันนี้ขึ้นเนี่ย เอาจุกผมขึ้นมา เห็นไหม เราได้แบบนี้แล้ว เราได้แบบนี้แล้วเนาะ ก็เอาผมข้างล่างเนี่ย ไปมัดรวมกันเลย มัดรวมกันกับช่อนี้ พยายามใช้หวีก็ได้ใช้มือก็แล้วแต่ อ่ะ อันนี้ก็คือไฟมัดเรียบร้อยแล้ว เนี่ยพอเราม้วนข้างหลังใช่ไหม ตรงนี้มันก็จะโป่งขึ้นมาเพื่อที่จะไม่ให้หัวเราลีบจนเกินไปด้วย เอ้ยอยากกลับไปม.ปลายเวอร์ แต่ฝ้ายไม่ได้เรียนม.ปลายนะฝ้ายเรียนปวช งงปะ อ่ะทุกคนเราก็จบกันไปที่ทรงนี้จบไปทั้งหมด4ทรงใช่ไหมสำหรับคลิปหน้าอยากให้ทำคลิปแนวไหนสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะ วันนี้ก็ไปก่อนนะ บ๊ายบาย